HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือชื่อนี้มีที่มา คอนเทนต์ที่เราจะไปตามหาที่มาของชื่อนามต่างๆครับผม และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับกับ ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานครตอนสุดท้ายนะครับ กับเขตในลำดับที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะครับ และจะมีเขตอะไรบ้าง ผมตื่นเต้นที่จะเล่าไม่ไหวแล้วครับ ไปฟังกันเลยดีกว่า เริ่มต้นกันด้วยเขตสุดท้ายในหมวดวอแหวนนะครับ กับเขตวัฒนา ซึ่งคำว่าวัฒนานี้แปลว่าความเจริญนะครับ เขตวัฒนาแต่เดิมเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขตคลองเตยนะครับ โดยที่ทำการเขตเนี่ยมีฐานะเป็นแค่สำนักงานเขตคลองเตยสาขาหนึ่งในซอยวัฒนาเท่านั้น ก่อนที่ต่อมาจะมีการแบ่งเขตใหม่ และเขตใหม่นี้มีพระตำหนักของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่มีชื่อว่าพระตำหนักวิลล่าวัฒนาอยู่ด้วยนะครับ จึงได้กราบทูลขอพระราชทานนามวัฒนาตามชื่อของพระตำหนักมาใช้เป็นชื่อเขตนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะเข้าสู่หมวดสอเสือแล้วนะครับ และเขตแรกในหมวดนี้ก็คือเขตสวนหลวงนั่นเอง ซึ่งชื่อสวนหลวงเนี่ยประกอบขึ้นมาจากคำสองคำ ก็คือคำว่าสวนที่หมายถึงบริเวณที่ปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมากมีการกั้นขอบเขต มารวมกับคำว่าหลวงที่แปลว่าใหญ่โตนะครับ ดังนั้นสวนหลวงจึงหมายถึงสวนที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ โดยที่มาของชื่อสวนหลวงเนี่ยสันนิษฐานว่ามาจากพื้นที่สวนขนาดใหญ่ในบริเวณวัดมหาบุศย์ที่ปรากฏอยู่ในแผนที่กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าวัดมหาบุศย์นี้ปัจจุบันอยู่ในเขตสวนหลวงนะครับ ต่อกันด้วยเขตสะพานสูงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าที่มาของชื่อเขตนี้ย่อมจะมาจากสะพานที่สูงแน่นอน เนื่องจากในอดีตเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้ใช้เรือและคูคลองเป็นคมนาคมสายหลัก ซึ่งเรือเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีเรือขนาดใหญ่อยู่ก็ได้นะครับ จึงต้องมีการสร้างสะพานให้สูงเป็นพิเศษ เพื่อให้เรือขนาดใหญ่สามารถลอดผ่านได้ จนเป็นที่มาของชื่อสะพานสูงนั่นเอง แม้ว่าในปัจจุบันสะพานสูงที่ว่าจะหายไปแล้วนะครับ แต่ยังคงปรากฏชื่อสะพานสูงในรูปของคลองสะพานสูง คลองที่เชื่อมต่อระหว่างคลองแสนแสบกับคลองหลอแหลนะครับ ถัดมาเป็นเขตสัมพันธวงศ์นะครับ ซึ่งคำว่าสัมพันธวงศ์นี้มีความหมายว่าญาตินั่นเอง แต่เดิมพื้นที่บริเวณนี้มีชื่อว่าสำเพ็งนะครับ ซึ่งสำเพ็งนี้มาจากชื่อของวัดครับ ก็คือวัดสำเพ็งที่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดปทุมคงคานะครับ ก่อนที่ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เนี่ย จะมีการเปลี่ยนชื่อเขตจากสำเพ็งเป็นสัมพันธวงศ์แทน ซึ่งคำว่าสัมพันธวงศ์นี้ก็มาจากชื่อวัดเหมือนกัน ก็คือวัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกาะนะครับ ไปกันต่อกับหมวดสอเสือนะครับกับเขตสาทรซึ่งคำว่าสาทรเนี้ยถ้าแปลตามภาษาบาลีจะหมายถึงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแต่ชื่อเขตสาทรเนี่ยน่าจะมาจากราชทินานามของหลวงสาทรราชายุติหรือเจ้าสัวยมผู้ดำเนินการขุดคลองและถนนสาทรในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับโดยทำการกว้านซื้อที่ดินบริเวณถนนสีลมกับบ้านทวายก่อนจะสั่งให้กรรมกรชาวจีนเนี่ยขุดคลองสาทรคลองที่เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับคลองหัวลำโพงบริเวณแยกวิทยุปัจจุบันพร้อมกับนำดินที่ได้จากการขุดคลองเนี่ยมาถมบริเวณข้างคลองสองฝั่งเกิดเป็นถนนสาทรขึ้นมาด้วยนะครับ และเราจะปิดท้ายหมวดสอเสือกันด้วยเขตสายไหมนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครมาสายนะครับเพราะสายไหมนี้มาจากหม่อนไหมหรือว่าหนอนไหมนะครับในอดีตเขตนี้เป็นเพียงแค่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในตำบลคูคตจังหวัดปทุมธานีเท่านั้นก่อนจะมีการยกขึ้นมาเป็นตำบลสายไหมแต่ในเวลานั้นยังขึ้นกับจังหวัดปทุมธานีอยู่นะครับจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้โอนตำบลสายไหมมาขึ้นกับอำเภอบางเขนกรุงเทพมหานครและยกขึ้นเป็นเขตสายไหมในเวลาต่อมานะครับ เราจะเข้าสู่หมวดสุดท้ายกันแล้วนะครับกับหมวดหอหีบซึ่งจะเริ่มต้นด้วยเขตหนองแขมนะครับโดยคำว่าหนองแขมเนี่ยเกิดจากการรวมกันของคำว่าหนองที่หมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่มีน้ำขังเป็นประจำกับคำว่าแขมที่เป็นชื่อไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งมีลักษณะคล้ายต้นหญ้าแต่สูงกว่ามักจะขึ้นในที่ชื้นแฉะนะครับดังนั้นหนองแขมเนี่ยจึงหมายถึงบึงน้ำขนาดใหญ่ที่มีต้นแขมขึ้นอยู่จนรกนะครับในอดีตเนี่ยพื้นที่หนองแขมเป็นพื้นที่รกร้างนะครับไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยจนกระทั่งมีการขุดคลองภาษีเจริญและคลองทวีวัฒนาในสมัยรัชกาลที่สี่ทำให้เริ่มมีผู้คนมาอยู่อาศัยในพื้นที่นี้และเริ่มหนาแน่นขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับต่อกันด้วยเขตหนองจอกนะครับซึ่งมาแนวเดียวกับเขตหนองแขมเลยเป็นเขตที่ตั้งชื่อตามหนองน้ำหรือบึงน้ำที่มีต้นจอกขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับพื้นที่ของเขตหนองจอกในอดีตเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งหลวงหรือทุ่งรังสิตมาก่อนนะครับดังนั้นหนองจอกเคยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีมาก่อนนะครับก่อนจะโยกมาผนวกกับกรุงเทพมหานครและถูกยกขึ้นมาเป็นเขตหนองจอกในเวลาต่อมานะครับถัดมาเป็นเขตหลักสี่นะครับซึ่งหลักสี่เนี่ยแปลตรงตัวเลยก็คือหลักหมุดที่สี่นั่นเองโดยมีที่มาจากหลักหมุดที่ปักอยู่ตามแนวคลองเปรมประชากรนะครับโดยแต่ละหมุดจะปักห่างกันหนึ่งร้อยเส้นหรือสี่กิโลเมตรนะครับก็คือเริ่มจากหลักหนึ่งหลักสองหลักสามจนมาถึงหลักสี่นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปเป็นหลักห้าหลักหก และนอกจากจะเป็นชื่อเขตแล้วเนี่ยหลักสี่เป็นชื่อของวัดกับสถานีรถไฟด้วยนะครับ เราจะปิดท้ายหมวดนี้และซีรีส์นี้กันที่เขตห้วยขวางนะครับซึ่งคำว่าห้วยขวางเนี่ยเกิดจากการรวมกันของคำสองคำก็คือคำว่าห้วยที่แปลว่าทางน้ำกับคำว่าขวางนะครับซึ่งคำว่าขวางเนี่ยน่าสนใจ เพราะถ้าเราแปลตรงๆเนี่ยขวางจะแปลว่ากีดกั้นถูกไหมครับแต่ถ้าแปลอย่างมีนัยยะสักหน่อยเนี่ยขวางจะแปลว่ากว้างนะครับดังนั้นห้วยขวางจึงหมายถึงห้วยหรือลำน้ำที่ไหลมาจากคลองที่กว้างใหญ่นะครับเพราะปรากฏชื่อคลองห้วยขวางเนี่ยเป็นคลองสายหนึ่งที่ไหลผ่านย่านนี้โดยเริ่มจากคลองบางซื่อบางบรรจบกับคลองพญาเวิกนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานครตอนที่ห้าและเป็นการปิดซีรีส์ ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานครลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ซีรีส์นี้มีจุดเริ่มต้นจากการที่ผมไปค้นชื่อบ้านนามเมืองต่างๆแล้วไปเจอว่าชื่อเขตทั้งหมดของกรุงเทพมหานครเนี่ยน่าสนใจทั้งในแง่ของที่มาทั้งในแง่ของความหมายทั้งในแง่ของจุดเริ่มต้นน่าสนใจหมดเลยนะครับก็เลยตัดสินใจจะนำมาเล่าแล้วก็แบ่งเป็นตอนๆเพื่อไม่ให้ตอนหนึ่งมันยาวจนเกินไปนะครับ ก็หวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคอนเทนต์ชื่อนี้มีที่มาด้วยนะครับคอนเทนต์นี้ยังไม่จบนะครับยังคงมีชื่อนามอื่นๆที่น่าสนใจนำมาเล่าต่อไปต่อไปและต่อต่อไปอยู่นะครับก็ฝากคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชื่นชอบในคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าฟังใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับหรือถ้าไม่สะดวกมีหลายช่องทางให้เลือกฟังนะครับทั้งใน Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast Anchor ได้หมดเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์คำว่า HistoryHunt เท่านั้นนะครับมีชื่อบ้านนามเมืองอะไรที่สงสัยหรือมีชื่อของใครที่สงสัยที่มาเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับยังคงคอยตามอ่านอยู่เช่นเคยนะครับวันนี้ขอลาไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ